สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องผลไม้ที่หลายๆคนรอคอยในทุกปี ใช่แล้วค่ะ ทุเรียนราชาแห่งผลไม้ของบ้านเรา ทุเรียนไม่ใช่แค่ผลไม้ที่หลายคนชอบกิน แต่จริงๆแล้ว มันเป็นเหมือนสมบัติทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะทุกปีทุเรียนไทยสร้างรายได้มหาศาลจากการส่งออกโดยเฉพาะตลาดจีนที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทุเรียนไทย กินกันจนแทบจะเป็นผลไม้แห่งชาติอีกอย่างของเขาไปแล้ว แต่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับไม่เหมือนเดิมค่ะ แทนที่เกษตรกรจะยิ้ม เพราะผลผลิตเยอะ ราคาดี แต่กลับต้องมานั่งหนักใจ เพราะราคาทุเรียนตกต่ำที่สุดในรอบหลายปี และยังมีปัญหามากมาย ทั้งเรื่องการผลิต เรื่องคุณภาพ เรื่องตลาด เรื่องกฎเกณฑ์จากจีนที่เข้มงวดขึ้นทุกวัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุเรียนไทย ซึ่งเคยเป็นราชาผลไม้ผู้ยิ่งใหญ่ และครองบัลลังก์ในตลาดโลกมาอย่างยาวนาน กำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ จากเดิมที่เคยเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่ง และเป็นที่ต้องการอย่างสูง โดยเฉพาะในตลาดจีนที่ไทยมีส่วนแบ่งมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกทั้งหมด แต่สถานการณ์ในปีนี้กลับไม่เป็นอย่างที่เคยเป็น ทั้งจากความท้าทายภายในและภายนอกที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ปีนี้เริ่มต้นด้วยข่าวดีที่ผลผลิตทุเรียนในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลค่ะ สาเหตุหลักมาจากการที่เกษตรกรได้ขยายพื้นที่ปลูกอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในภาคตะวันออกที่มีพื้นที่ปลูกกว่า สี่แสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ ไร่ ส่งผลให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบหกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และคาดว่าทั่วประเทศจะมีผลผลิตรวมประมาณ หนึ่งจุดหกแปดสอง ล้านตัน เพิ่มขึ้นถึง สามสิบจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจัยด้านสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยก็เป็นอีกส่วนที่ทำให้ทุเรียนติดผลดี แม้จะดูเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้กลับกลายเป็นความเสี่ยงที่สำคัญ เพราะนำไปสู่ภาวะผลผลิตล้นตลาด และส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคา ทำให้ราคาทุเรียนในประเทศตกต่ำลงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแสนสาหัส นอกจากเรื่องปริมาณแล้ว ปัญหาที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือเรื่องคุณภาพ โดยเฉพาะปัญหาทุเรียนอ่อนที่ถูกส่งออกไปสู่ตลาดจีนจำนวนมาก ซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่า ทุเรียนที่ตรวจจากลงส่งออกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุเรียนอ่อนที่ยังไม่พร้อมสำหรับการบริโภค ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุผลเดียว แต่เป็นผลพวงจากหลายปัจจัย ทั้งการที่พ่อค้าคนกลางและลงเร่งเก็บเกี่ยว เพื่อทำกำไรในช่วงต้นฤดูที่ราคายังคงสูงอยู่ ประกอบกับการขาดระบบการคัดแยกคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือการขาดการควบคุมที่เข้มงวดจากภาครัฐ ทำให้ทุเรียนที่ไม่ได้มาตรฐานบางส่วนเล็ดรอดไปถึงตลาดจีน ซึ่งมีระบบการแจ้งเตือนและส่งต่อข้อมูลระหว่างผู้บริโภคที่รวดเร็ว ทำให้ข่าวลือเรื่องทุเรียนคุณภาพต่ำแพร่กระจายไปในวงกว้าง และส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทุเรียนไทยอย่างรุนแรงค่ะ ผลกระทบที่ตามมาอย่างทันทีคือศุลกากรจีนได้เพิ่มมาตรการตรวจสอบอย่างเข้มงวด มีการระงับการนำเข้าทุเรียนจากลงไทยบางแห่ง เนื่องจากพบว่ามีทุเรียนคุณภาพต่ำปะปนอยู่มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังตรวจพบการปนเปื้อนของสารตกค้าง เช่น แคดเมียม และสารย้อมสี Basic Yellow ทู ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อยอดขาย แต่ยังเป็นการสั่นคลอนความเชื่อมั่นในคุณภาพและความปลอดภัยของทุเรียนไทยในสายตาผู้บริโภคจีน ซึ่งเป็นตลาดหลักที่เราพึ่งพามาอย่างยาวนาน ความท้าทายของทุเรียนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อจีนเริ่มเปิดตลาดให้กับคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมาเลเซียปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ได้รับอนุญาตให้ส่งออกทุเรียนสดเข้าจีนได้ ส่งผลให้ส่วนแบ่งตลาดของไทยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จากที่เคยครองตลาดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลับลดลงเหลือเพียง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และลดลงอย่างต่อเนื่องจนเหลือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเวียดนามใช้จุดแข็งเรื่องต้นทุนการผลิตที่ต่ำและระบบการส่งออกที่ยืดหยุ่นกว่า ส่วนมาเลเซียก็เน้นเจาะตลาดพรีเมียมด้วยทุเรียนพันธุ์มูซานคิงที่มีชื่อเสียง ที่น่ากังวลที่สุดคือ กรณีการลักลอบนำเข้าทุเรียนเวียดนามเพื่อมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยเพื่อส่งออกไปยังจีน เนื่องจากตลาดจีนมีความนิยมในทุเรียนไทยมากกว่า ปัญหานี้อาจสร้างความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของทุเรียนไทยอย่างรุนแรง หากจีนตรวจพบและเข้าใจผิดว่าเป็นผลผลิตมาจากไทยโดยตรง เพราะในช่วงปลายปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จีนก็เคยตรวจพบสารแคดเมียมและสารย้อมสีในทุเรียนเวียดนามมาแล้ว ซึ่งทำให้จีนเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบคุณภาพทุเรียนเวียดนามมากขึ้น ส่งผลให้ราคาทุเรียนในตลาดเวียดนามตกต่ำลง และเป็นความเสี่ยงต่อการนำเข้ามาสวมสิทธิ์เพื่อส่งออก ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ทำให้ราคาทุเรียนภายในประเทศตกต่ำลงอย่างมาก จากที่เคยขายได้ในราคาสามหลักในช่วงต้นฤดู แต่ในขณะนี้กลับลดลงเหลือเพียงสองหลัก ต่ำกว่า เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม นับเป็นระดับราคาที่ต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปี ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรอย่างกว้างขวางค่ะ เพื่อแก้ไขวิกฤตนี้และกอบกู้สถานการณ์ในระยะยาว ภาครัฐและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังค่ะ โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมวิชาการเกษตร ควรเร่งดำเนินมาตรการเชิงระบบเพื่อควบคุมมาตรฐานการผลิตทุเรียนให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของประเทศผู้นำเข้าอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะในด้านคุณภาพและความปลอดภัยจากสารตกค้าง ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้เกษตรกรและผู้ประกอบการตระหนักถึงความรับผิดชอบร่วมกัน หากพบว่าลงได้ละเมิดมาตรฐาน ควรมีมาตรการลงโทษที่ชัดเจนและเด็ดขาด เช่น การห้ามส่งออกชั่วคราว หรือการดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นอกจากนี้การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง เครื่องเอ็กซเรย์ภายในผลทุเรียน หรือระบบติดตามตรวจสอบย้อนกลับ จะช่วยลดข้อผิดพลาดในการคัดแยกคุณภาพ และสร้างความโปร่งใสให้กับกระบวนการทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรหันมาผลิตทุเรียนคุณภาพอย่างยั่งยืนในระยะยาว เพราะการแข่งขันในตลาดโลกนับจากนี้ไปไม่ได้วัดกันที่ปริมาณอีกต่อไป แต่วัดกันที่คุณภาพและความเชื่อมั่นที่เราจะมอบให้กับผู้บริโภคค่ะ สาเหตุหลักๆที่ทำให้ราคาทุเรียนถูกลงก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วค่ะ ทั้งเรื่องผลผลิตล้นตลาด ปัญหาทุเรียนอ่อนและคู่แข่งที่เพิ่มขึ้น ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าทางออกของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ